มาทำของหวานที่มีความหมายดีๆกันในรูปแบบของคนจีนบ้างดีกว่านะครับพลจะทำเค้กเผือกครีมเกาลัดครับคือสำหรับเรื่องของเผือกเนี่ยนะฮะเขามีลักษณะนามที่เรียกว่าหัวครับคนจีนมักจะไหว้เผือกเพราะว่าเชื่อว่าจะมาครบทั้งตัวฮะก็คือทั้งทั้งหัวทั้งหางเรียกว่าอย่างนั้นเถอะครับก็สื่อความหมายถึงว่าไม่ขาดตกบกพร่องหรืออะไรอย่างนั้นนะครับส่วนเกาลัดเองเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของเงินครับและรูปแบบของเค้กที่พลจะทำในวันนี้นะครับจะเป็นรูปแบบของคัพเค้กซึ่งจริงๆแล้วคนจีนมักจะชอบไหว้ขนมถ้วยฟูนะฮะคัพเค้กกับถ้วยฟูก็คล้ายๆกันนะครับคนจีนนะครับก็จะเรียกขนมถ้วยฟูว่าหวกกล้วยกล้วยเนี่ยมีความหมายแปลว่าขนมนะครับส่วนหวกเนี่ยหมายถึงงอกงามฟูนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นขนมของพลมีความหมายที่ดีเหมาะกับตรุษจีนอย่างแน่นอนที่สำคัญ อร่อยครับสำหรับเตาอบนะครับก็หนึ่งร้อยเก้าสิบองศาครับและแน่นอนตอนนี้พลนึ่งเผือกไว้แล้วนะฮะเผือกนี่เขาจะสุกยากนิดหนึ่งนะครับเวลาที่เรานึ่งแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ลองเทสดูนิดหนึ่งนะครับโดยการใช้มีดเนี่ยครับเสียบเข้าไปในส่วนที่ลึกๆของเขาครับ ถ้าเผื่อสมมุติว่าไม่มีแรงต้านมากมายนะครับก็ใช้ได้แล้วครับแล้วก็ขูดตัวเนื้อของเขาออกมานะฮะหลังจากนั้นนะครับพลก็จะเอาหลังช้อนเนี่ยนะครับกดแล้วก็บดเนื้อเผือกให้ละเอียดนะครับแล้วก็ใส่ครีมลงไปครับแล้วก็เผือกเนี่ยครับผสมกับครีมนิดหนึ่งให้เนื้อเขาเนียนขึ้นนะครับและไม่ร่วนเกินไปในสูตรนี้นะครับเราจะใช้ไข่ทั้งหมดห้าฟองนะครับโดยแยกเป็น ไข่แดงและไข่ขาวนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตอกแยกนะฮะเอาไข่แดงไว้ในโบใหญ่ไข่ขาวไว้ในโบเล็กนะครับเรียบร้อยนะครับไข่ของพลห้าฟองนะครับไข่แดงห้าฟองและไข่ขาวห้าฟองนะครับเรามีน้ำตาลทั้งหมดสองส่วนนะครับคือน้ำตาลทรายขาวกับน้ำตาลทรายแดงพลจะเอาน้ำตาลทรายแดงเนี่ยครับตีกับไข่แดงครับตีให้เข้ากันครับ อันนี้เป็นแป้งเค้กนะครับ เราก็ร่อนครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันดีครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะใส่ลงไปนั่นก็คือตัวของเผือกนั่นเองนะครับผสมให้เขาเข้ากัน เรียบร้อยแล้วครับส่วนประกอบที่เหลือสำหรับตัวเค้กเผือกของพลนะครับก็มีแค่ไข่ขาวกับน้ำตาลเท่านั้นเองครับเดี๋ยวเราจะตีเขาให้ฟูครับในการตีไข่ขาวนะฮะพลขอเป็น handheld mixer แล้วกันนะครับเป็นเครื่องแบบผสมอาหารแบบมือถือนะครับเราก็ใช้หัวตีตะกร้อหัวตีตะกร้อก็คือการที่ว่าเราเอาอากาศเข้าไปนั่นเองนะครับก็ตีไข่ขาวนะฮะให้เขาขึ้นมาก่อนเล็กน้อยก่อนที่จะใส่น้ำตาลลงไปนะครับจะสังเกตนะฮะเครื่องที่พลใช้เนี่ยสะดวกตรงที่ด้ามจับตรงนี้ครับคือเขาเป็นยางก็เลยทำให้เราจับกระชับนะครับเขาขึ้นมาระดับนี้แล้วนะฮะพลก็จะใส่น้ำตาลลงไปสักประมาณเศษหนึ่งส่วนสามครับพอฟูขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับก็ใส่อีกเศษหนึ่งส่วนสาม แล้วพอฟูมากแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราใส่ส่วนที่เหลือลงไปเลยครับเวลาจะเอาออกนะครับก็ง่ายครับกด หลุดแล้วฮะส่วนนี้ไม่ต้องล้างเลยเขานะครับสิ่งที่เราจะทำต่อมานะครับก็คือเราจะรวมของสองสิ่งนี้เข้าไปด้วยกันนะครับผมจะใส่ลงไปแค่ส่วนหนึ่งก่อนนะครับเพื่อทำให้ตัวเค้กที่มีไข่แดงของเราเนี่ยนะครับเขาเหลวลงส่วนที่เหลือครับ ลงไปเลยนะฮะผสมให้เข้ากันครับเนี่ยครับก็จะผสมง่ายขึ้นแล้วนะครับเอาละเข้ากันดีแล้วนะครับผมใช้กระทงนะครับ ของคัพเค้กหยอดส่วนผสมลงไปนะครับให้เท่าๆกันนะฮะสิบสองกระทง เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนำเข้าอบได้เลยนะครับ สำหรับเค้กตัวนี้นะครับเราจะอบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเป็นเวลาสิบห้านาทีนะครับเอาละครับเดี๋ยวสิบห้านาทีเรามาดูหน้าตาของเค้กกันครับสำหรับตัวครีมเกาลัดนะครับครีมเกาลัดสำเร็จรูปมีขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะเราจะเอาครีมเกาลัดมาผสมกับเนยนะครับจะต้องเป็นเนยที่อุณหภูมิห้องนะครับ ถ้าเนยไม่ใช่อุณหภูมิห้องจะตีเข้ากันยากนะครับผมตีอีกเล็กน้อยเพื่อเอาอากาศเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนประกอบนะครับมาใส่ถุงบีบนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะเพิ่มความเท่เขานิดนึงโดยจะใช้หัวบีบเป็นแบบลักษณะมองบลังนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหน้าเกาลัดเนี่ยครับก็จะเป็นหน้าที่เขาใช้กับเค้กที่มีชื่อว่ามองบลังเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยที่เราจะบีบออกมาเป็นลักษณะเหมือนเส้นสปาเกตตี้นะครับแล้วล่ะครับเราได้ครีมเกาลัดแล้วนะครับก็พักไว้นะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาดูเค้กของเราดีกว่าครับหลังจากสิบห้านาทีนะครับพอคัพเค้กของเราสุกดีแล้วนะครับพลก็จะปิดเตาอบเลยครับแล้วเราก็ทิ้งเจ้าคัพเค้กของเราเนี่ยนะครับให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องในเตาอบเนี่ยครับตอนนี้นะครับ คัพเค้กของเราอุณหภูมิเย็นลงแล้วนะครับก่อนที่เราจะใส่ครีมเกาลัดของเราเข้าไปนะครับพลอยากให้เขามีลักษณะแบบว่าฟูๆนิดหนึ่งนะฮะเราก็ใช้ครีมเนี่ยครับวิปครีมธรรมดานะครับตีให้เนียนฟูนะครับแล้วก็มาแต่งด้านบนขึ้นเล็กน้อยครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาแต่งด้วยครีมเกาลัดที่เราพักไว้นะครับส่วนประกอบของครีมเกาลัดนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะให้มีลักษณะเป็นแบบว่าสีเข้มกว่านี้ก็ทำได้นะครับอาจจะใส่ส่วนผสมของช็อกโกแลตหรืออะไรลงไปด้วยก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับพลก็จะแต่งด้วยผลไม้สีสวยๆให้เป็นมงคลนะฮะอันนี้ถ้าเกิดคนไทยเขาเรียกว่าลูกโทงเทงนะฮะแต่จริงๆแล้วฝรั่งเขาจะเรียกว่า clove gooseberry นะฮะความสวยงามของครีมเกาลัดเนี่ยนะฮะก็มาจากตรงนี้เลยครับคือเจ้าหัวบีบที่เอาไว้บีบเค้กมองบลังนะครับในเรื่องของการดูแลและทำความสะอาดก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าร่องรูเล็กๆอย่างนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะทำความสะอาดเขายังไงนะครับพยายามครับให้น้ำดันตัวเข้าไปนะฮะแต่บางทีเนี่ยเขาก็ยังไม่ออกดีใช่ไหมครับเราก็ต้องใช้อุปกรณ์มาช่วยนะครับอันนี้นะครับเป็นฟองน้ำลักษณะยาวที่เราเอาไปใช้ล้างแก้วนะครับแต่จริงๆแล้วเราบิดเขานิดนึงนะครับเขาก็จะสามารถเข้าไปในช่วงของตัวหัวบีบของเราได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ แล้วก็หมุนทำความสะอาดแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดครับแล้วก็เช็ดให้เขาแห้งดีนะครับอย่าให้เหลือคราบของไขมันอะไรทั้งสิ้นถ้าเกิดเราล้างเอาออกไม่ดีเนี่ยนะครับอาจจะส่งกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้เช่นกันนะครับ เอาละครับและนี่ก็เป็นเค้กเผือกครีมเกาลัดนะครับหนึ่งในเมนูของหวานของอาหารตรุษจีนแนวๆที่พลนำมาฝากนะครับ